สวัสดีค่ะเซลเอค่ะ วันนี้มาพร้อมกับ TOYOTA COMMUTER เครื่อง 3.0 D4D นะคะ เป็นรถหน่วยงานราชการใช้งานน้อย พูดง่ายๆว่ารถตู้นั่นเองนะคะสำหรับคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา ปี 2017 นะคะ ไมล์ 90,000 เท่านั้น ราคาอยู่ที่ 779,000 บาท เดี๋ยวตามน้องเอมาชมคลิปนี้กันค่ะ ค่ะเซลเอเสรีไทยนะคะ รถมือ 2 เกรด A นะคะ วันนี้นำรถหน่วยงานราชการมาฝากกันนะคะ ใช้งานน้อยรถเดิมแน่นอนสำหรับใครที่อยากจะได้ไป รับส่งนักเรียนหรือว่าธุรกิจท่องเที่ยว เอาไปทำป้ายเหลืองที่เราทำได้หมดเลยนะคะสำหรับคันนี้เข้ามาเพิ่มให้สำหรับลูกค้าที่กำลังตามหาอยู่นะคะ เป็นปี 2017 เกียร์ธรรมดา โดยรอบคันนะคะ น้องสวยงามมากนี่ไม่มีร่องรอยอะไรเลย และที่สำคัญ ยางนี้เราใส่ให้ใหม่เบิกใหม่ให้เลย4ล้อ เพื่อว่าลูกค้าจะได้เอาไปทำงานยาวๆกันไปเลยนะคะและนอกจากจะได้ยางใหม่แล้วคันนี้ยังได้ในส่วนของล้อแม็กด้วยนะคะ เดี๋ยวมาชมภายในน้องกันค่ะ นี่ภายในน้องเป็นเบาะหนัง3แถว เรียกได้ว่าเบาะกว้างน่านั่งเลยนะ จะเอาไปทำทัวร์ก็ได้อยู่นะคะ เพราะว่าเดินทางใกล้ไกล ความห่างของเบาะเยอะยืดขาได้นะคะ ลูกทัวร์เราจะได้ไม่เมื่อยนะคะ แนะนำเลยสภาพเบาะ 90 บวกบวกนะคะ ความใหม่นะคะ ความตึงให้น้องเกือบเต็มร้อยยังว่าได้เลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ นี่ตรงแผงประตูต่างๆ ให้ดูความใหม่ หัวน็อตเม็ดอาร์ครูกลมต่างๆ ตรงแผงประตูเดิมทุกจุดนะคะนี่เลย วิธีการดูรถเบื้องต้นนะคะ รถคันไหนสวยเดิม เช็คได้เลยหัวน็อตต่างๆนะคะ ประตูก็สามารถเลื่อนได้ง่ายนะคะ สะดวกสบายไม่ติดขัดนี่เบามากเดี๋ยวตามมาชมด้านหลังกัน นี่นะคะ ด้านหลังก็มีในส่วนของกระจกมองหลังที่ปัดน้ำฝน เปิดมานี่ สวยเดิมนะคะ แอร์ก็มีให้ทุกจุดของผู้โดยสารที่นั่งนะคะ แล้วก็สภาพเบาะด้านหลัง พื้น นี่ หรูหราเลยนะคะ ใครได้ไปนะคะ คุ้มมากสำหรับคันนี้ราคา 779,000 บาทนะคะ กับสภาพแบบนี้ถือว่าไม่ได้หาง่ายๆนะคะ ทักมาได้ที่เซลล์น้องเอนะ เบอร์ 0945989256 ขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลย จะเอาไปทำป้ายฟ้าป้ายเหลืองทำได้นะคะ เดี๋ยวตามไปชมในส่วนของด้านหน้ากันค่ะ เดี๋ยวเราลองมาสตาร์ทรถดูกันนะคะ นี่ มาดูไมล์กันก่อนเลยนะคะ คันนี้ไมล์ 90,332 กิโล ที่สำคัญนะคะ ใหม่มาก แล้วก็นี่นะคะ แอร์ก็ใช้งานได้ และคันนี้ยังมีกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะ นี่ ติดตั้งมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้ไปอีกหนึ่งอย่างนะคะ เดี๋ยวเราไปชมด้านหน้ากันดีกว่านะคะ นี่สำหรับคันนี้นะคะ ของเหลวต่างๆนะคะ เราใส่ให้ใหม่แล้วโหอยากให้ดูความใหม่ของแผงด้านหน้านะคะนี่ หัวน็อตสีเดิมโรงงานแต่ละจุดนี่แจ่มเลย ใช้งานน้อยจริงๆนะคะ เป็นรถหน่วยงานราชการใครได้ไปนี่คุ้มมากนะคะ ราคาประหยัดจากป้ายแดงเยอะเลยทีเดียว และเป็นรถที่สามารถทำงานทำเงินสร้างรายได้เลี้ยงตัวเองและครอบครัวได้ผ่อนตัวเองได้นะคะ และก็ตอนนี้บอกเลยว่าบูมมากๆในส่วนของเรื่องทัวร์ท่องเที่ยวกลับมาเหมือนเดิมแล้วนะคะ ใครที่อยากจะได้รถคันนี้ไว้ในครอบครองนะคะ เอาไปทำป้ายเหลืองป้ายฟ้า เอกสารง่ายๆ ไม่ยุ่งยากนะคะ รับทุกอาชีพนะคะ ไม่ว่าคุณจะแทงปาล์มจ้าง ขายของ อยากได้รถตู้เราทำให้ได้นะคะ ไม่จำเป็นว่าทำทัวร์อย่างเดียวแล้วออกรถคันนี้ได้ไม่จำเป็นนะคะ โทรมาได้เลยที่เบอร์น้องเอ 0945989256 พร้อมกับโปรโมชั่นเดือนนี้นะคะ ออกรถเพียง 999 บาทนะคะ โปรช่วยค่างวด 1 งวด ประวัติดีผ่อนปีหน้าอีกทีหนึ่งเลยค่ะ กุมภากันเลย อย่าลืมนะคะ ทักหาเซลน้องเอที่เบอร์ 0945989256 จ้า